ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่ 48 เหนื่อยจัง ไปลู่หลินทิ้งตัวลงนอนบนเตียงในห้องพักของเขา เฮ้อ คนเยอะตั้งขนาดนั้นทำไมพวกเด็กๆถึงได้คึกคักกันขนาดนั้นนะไม่อึดอัดกันบ้างหรือไง ไปลู่หลินคิดในใจ เขาเป็นพวกไม่ชอบสถานที่ที่คนสัญจรกันไปมาอย่างหนาแน่นสักเท่าไหร่ เมื่อได้ไปเดินในเมืองที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนแบบนี้ถึงร่างกายของผู้บ่มเพาะจะแข็งแกร่งมันก็สร้างความเหนื่อยล้าทางจิตใจให้เขาพอสมควร จริงสิข้าเลื่อนระดับแล้วนี่นา หลังจากนึกขึ้นได้ไปลู่หลินเปิดหน้าจัดการพื้นที่ของระบบขึ้นมา จากภาพที่เขาเห็นคราวนี้มันไม่เหมือนกับคราวก่อนมันไม่ได้มีเกาะเพิ่มขึ้นมาอีกอันแต่อย่างใด แต่มันขยายเกาะเดิมขึ้นให้มีขนาดใหญ่กว่า แจ้งเตือนพื้นที่ปัจจุบันของมิติเต๋าคือ 4,000 ตารางเมตร 4,000 ตารางเมตรหรือไปลู่หลินเห็นข้อความแจ้งเตือนด้านล่างแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกประหลาดใจ ถ้าจำไม่ผิดตอนเราเพิ่งเข้าสู่ระดับบรรพชนยุทธในครั้งแรกเรามีพื้นที่อยู่ที่ 1,000 ตารางเมตรพอเข้าสู่ขั้นที่ 2 ก็ได้เพิ่มมาอีก 1,000 ตารางเมตรเป็น 2,000 ตารางเมตร แต่พอทะลวงผ่านขึ้นมาขั้นที่ 3 กลับได้มา 2,000 ตารางเมตรเลยแสดงว่าการขยายพื้นที่ในแต่ละระดับมันไม่ใช่แค่ 1,000 ตารางเมตรเหมือนอย่างที่คิดสินะ ไปลู่หลินดวงตาเป็นประกาย ถ้าดูจากจำนวนพื้นที่ที่ได้แต่ละครั้งแล้วดูเหมือนจะเพิ่มเป็น2เท่าจากเดิมทุกครั้งที่เลื่อนระดับเลยสินะ ช่างเถอะตอนนี้เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนไหนๆก็ได้พื้นที่มาเพิ่มแล้วก็วางเจดีย์นพเคราะห์ที่ดงเอาไว้ตั้งนานเลยก็แล้วกัน ว่าแล้วไปลู่หลินก็วางเลือกเจดีย์ในแถบไอคอนวางลงไป ภายในมิติเต๋าหลังจากไปลู่หลินได้ทำการติดตั้งเจดีย์บนหน้าต่างระบบแล้วจุดแสงก็ค่อยๆเริ่มก่อตัวขึ้นเหมือนกับครั้งก่อนหน้าที่เขาเคยติดตั้งอารามเจ้าสำนักกับหอพักศิษย์ หลังจากก้อนแสงก่อตัวขึ้นมันก็เริ่มขยายตัวอย่างต่อเนื่องและค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างของเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมอย่างชัดเจน จนในที่สุดเจดีย์แสงก็มีขนาดสูงถึง 30 เมตรก่อนที่มันจะหยุดขยายตัวและเกิดการระเบิดของแสงเป็นละอองออกมา สุดท้ายก็เหลือทิ้งไว้เพียงเจดีย์9ชั้นที่มีความสูงกว่า 30 เมตร ค่อนข้างดูดีเลยแฮะเข้าไปดูของจริงหน่อยดีกว่าไปหลูหลินปิดหน้าจอระบบก่อนจะเปิดมิติเพื่อเข้าไปดูเจดีย์ที่เพิ่งติดตั้งเมื่อครู่ โอ้โหพอมาดูของจริงแล้วก็ใหญ่ใช่เล่นเลยนะไปลู่หลินเงยหน้ามองเจดีย์ตรงหน้าด้วยความประหลาดใจ ว่าแต่เจ้านี่มันมีไว้ทำอะไรวะ ถึงจะมีรายละเอียดบอกไว้แต่ก็ไม่เคยอ่านด้วยสิ ไหนดูซิ เจดีย์เพราะสมบัติสถานสำหรับฝึกตนของสิ่งนี้มีไว้เพื่อฝึกฝนศิษย์ในสำนักโดยการฝึกฝนของเจดีย์เพราะนั้นผู้เข้าร่วมจะต้องเผชิญอุปสรรค9อย่างตามจำนวนชั้นของมันโดยผู้ที่จะเข้าฝึกฝนจะต้องฝึกฝนไปทีละชั้นโดยเริ่มจากชั้นที่1ไม่สามารถข้ามขั้นไปได้ เอ๊ะแค่นี้เหรอแล้วไม่มีบอกเหรอว่ามันมีอุปสรรคอะไรบ้างที่ต้องเจอหน้าไปลู่หลินเลื่อนหน้าจอระบบไปมาแต่ก็ไม่พบอะไรเพิ่มเติม เอางี้สินะแกต้องการจะให้ฉันเข้าไปดูด้วยตัวเองสินะ เจ้าระบบนี้จะต้องจงใจไม่บอกข้อมูลสิ่งที่ต้องเจอของเจดีย์นี้แน่ๆเพราะต้องการให้เราเข้าไปดูด้วยตัวเองเพราะหากเขาไม่เข้าไปดูด้วยตัวเองแล้วละก็เขาคงจะอธิบายให้กับลูกศิษย์ของเขาฟังเกี่ยวกับเจ้าเจดีย์นี้ไม่ได้แน่ครั้นจะบอกว่าไม่รู้มันก็จะดูเสื่อมเกียรติของเจ้าสำนักไปอีก วุ่นวายจริงเจ้าระบบบ้านี่ไปลู่หลินบ่นอุบพลางเดินไปที่ประตูของเจดีย์ที่เปิดอ้าอยู่ แต่ถึงจะบอกว่าประตูนั้นถูกเปิดอยู่แต่ไปลู่หลินก็ไม่อาจมองผ่านเข้าไปด้านในได้ เพราะช่องประตูที่ควรจะเป็นทางเข้านั้นมันถูกกั้นด้วยม่านแสงสีเหลืองบางอย่างอยู่ ซึ่งไปลู่หลินก็คาดเอาไว้ว่ามันน่าจะเป็นประตูมิติไม่ก็ค่ายกลหรือเขตอาคมอะไรบางอย่าง หลังจากที่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งไปลู่หลินก็ใช้มือแตะไปที่ม่านแสงนั้น ทันทีที่มือของไปลู่หลินสัมผัสกับม่านแสงมือของเขาก็จมเข้าไปในม่านนั้นราวกับเอามือจุ่มลงไปในน้ำหลังจากเห็นว่าไม่มีอะไรอย่างอื่นเกิดขึ้นอีกไปลู่หลินก็เดินผ่านม่านนั้นเข้าไปต่อ หลังจากผ่านม่านแสงที่ว่านั่นมาแล้วแทนที่ไปลู่หลินจะได้เห็นด้านในตัวอาคารตามที่เขาคิดแต่มันกลับไม่ใช่ ตอนนี้สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้ากลับมีเพียงบันไดหินที่ทอดยาวออกไปท่ามกลางทะเลหมอกที่รายล้อมทุกสิ่ง นอกจากบันไดที่นี่ก็มีเพียงพื้นหินกว้างที่เขายืนอยู่กับแท่นหินด้านบนที่ห่างออกไปอยู่อีกด้านของบันไดหินก็เท่านั้น ที่นี่มันที่ไหนกันละเนี่ยไปลู่หลินมองไปรอบๆเพื่อตรวจสอบ ติง เจดีย์นพเคราะห์ชั้นที่1บันไดแห่งการทดสอบผู้เข้าร่วมต้องปีนบันได 10,000 ขั้นเพื่อที่จะผ่านด่านการทดสอบชั้นแรก ปีนบันได 10,000 ขั้นมันง่ายขนาดนั้นเลยงั้นหรือว่าขั้นบันไดมันมีอะไรพิเศษกัน ไปลู่หลินเดินเข้าไปที่ขั้นบันไดพลางจ้องมองอย่างครุ่นคิด หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ยกเท้าขึ้นแล้วเหยียบไปที่บันไดขั้นแรกแต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย เห็นเช่นนั้นเขาจึงค่อยๆก้าวเท้าเดินขึ้นต่อไป ในช่วง5ขั้นแรกที่เขาก้าวเดินนั้นมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยจนทำให้เขาคิดว่าการทดสอบนี้แค่ปีนบันไดธรรมดาก็เท่านั้น แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ก้าวขึ้นไปถึงขั้นที่6ไปหลูหลินก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่กำลังพุ่งเข้ามาจากด้านหน้าของเขา ปัง คลื่นพลังนั้นอัดกระแทกเข้ากับไปลู่หลินไปอย่างจังแต่มันก็ไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรกับไปลู่หลินแม้แต่น้อย เขารู้สึกเพียงว่ามันเหมือนมีลมพัดผ่านเขาไปก็เท่านั้น แต่เขาก็สัมผัสได้ว่าคลื่นพลังที่ซัดมาเมื่อครู่นี้มันเป็นคลื่นพลังที่ควบแน่นมาจากพลังจิตวิญญาณ หรือนี่จะเป็นอุปสรรคที่ว่านั่นกันไปลู่หลินคิดในใจ แต่หากนี่เป็นอุปสรรคที่ว่าจริงมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะที่จะผ่านการทดสอบไปได้ความหนาแน่นที่คลื่นพลังเมื่อครู่ซัดมาแค่ระดับยอดยุทธขั้นแรกก็รับได้สบายๆแล้วไปลู่หลินส่ายหัว จากนั้นเขาก็เดินต่อไปอย่างไม่ใส่ใจแต่หลังจากเดินได้อีกไม่กี่ขั้นคลื่นพลังวิญญาณลูกที่สองก็ซัดเข้ามาอีกครั้ง และก็เป็นเหมือนเช่นเคยคลื่นพลังที่ซัดเข้ามาไม่สามารถทำอะไรไปลู่หลินได้ แต่หลังจากรับคลื่นลูกที่สองเข้าไปไปหลูหลินก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างเขายืนหยุดอยู่กับที่ไม่ยอมก้าวขึ้นไปต่อและหลังจากผ่านไปไม่นานคลื่นอีกลูกก็ซัดเข้ามาอีกครั้ง หลังจากปะทะกับคลื่นลูกนี้แล้วไปลู่หลินก็เดินกลับลงไปขั้นหนึ่งแล้วรอคลื่นพลังลูกต่อไป และเมื่อคลื่นลูกต่อมาได้ปะทะเข้ากับเขาอีกครั้งเขาก็เดินขึ้นไปขั้นหนึ่งเพื่อรอคลื่นลูกต่อไปและหลังจากปะทะกับคลื่นพลังเขาก็ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เขาทำแบบนี้อยู่ราวๆ20 รอบจนสุดท้ายเขาเหมือนจะเข้าใจเกี่ยวกับการทดสอบนี้ขึ้นมา แบบนี้นี่เองเข้าใจและยิ่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่ความหนาแน่นของพลังจิตวิญญาณที่จะต้องเผชิญก็มากขึ้นส่วนคลื่นแต่ละรอบที่มาจะถูกปล่อยออกมาจากด้านบนสุดอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาที่เท่าๆกันห่างกันประมาณ5 วินาที นี่สินะที่เรียกว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาว พูดจบไปลู่หลินก็อมยิ้มให้กับตัวเอง เมื่อเขาเข้าใจเกี่ยวกับอุปสรรคของด่านแรกแล้วไปลู่หลินก็ไม่คิดจะเสียเวลาอีก เขาจึงรีบวิ่งขึ้นบันไดไปในทันทีและก็เป็นไปตามคาดยิ่งเขาขึ้นไปสูงเท่าไหร่คลื่นพลังที่ต้องเจอก็รุนแรงขึ้นเท่านั้น ในช่วง 2-3 พันขั้นแรกนั้นคลื่นที่ไปลู่หลินต้องเจอนั้นแทบไม่ทำให้เขารู้สึกต้องต้านทานได้เลย แต่พอมาถึงขั้นที่ 4,000 ขึ้นไปความหนาแน่นของคลื่นพลังก็เริ่มทำให้ไปลู่หลินต้องใช้พลังของตัวเองออกมาต้านทาน เขารู้แล้วว่าอุปสรรคที่ต้องเจอไม่ใช่เล่นๆแม้ตอนนี้เขาจะต้านทานได้อยู่แต่เขาคงไม่สามารถใช้ปราณยุทธมาคุ้มกันตัวเองจากคลื่นพลังพวกนี้ได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานได้ แถมยิ่งสูงขึ้นไปก็ยิ่งต้องใช้พลังของตนมาต้านทานมากขึ้น ซวยละสิหากข้าผ่านชั้นแรกไปไม่ได้นี่เขาจะอับอายเพียงไหนกันไปลู่หลินเริ่มวิตก บ้าเอ้ยไอหอคอยบ้าทำแค่ 5,000 ขั้นไม่ได้หรือไงไปลู่หลินเริ่มเร่งความขึ้นเร็วอีกครั้ง ตอนนี้เขารู้แล้วว่าหากจะผ่านชั้นแรกไปได้ตัวเขาในตอนนี้มีเพียงจะต้องขึ้นไปให้เร็วที่สุดเพื่อลดจำนวนคลื่นพลังที่เขาต้องรับมือ ซึ่งความคิดนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องไปลู่หลินวิ่งตรงดิ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วแบบต่อเนื่องจากขั้นที่ 4,000 กว่าๆไปจนถึงขั้นนอที่ 9,000 พอมาถึงขั้นที่ 9,001 ทุกอย่างก็พลังเปลี่ยนไปคลื่นพลังที่เคยซัดเข้าใส่มาตลอดกลับหายไป แต่นั่นกลับไม่ได้ทำให้ไปลู่หลินดีใจเลยสักนิด เพราะทันทีที่เท้าของเขาแตะกับชั้นที่ 9,001 แรงกดดันอันหนักหน่วงก็กดทับลงมาบนร่างของเขา อันที่จริงแรงกดดันนี้ไม่ได้มีผลกับไปลู่หลินมากมายนักแต่สิ่งที่ทำให้เขาคิดหนักก็คือ เขารู้ว่าหากเขาก้าวขึ้นไปเรื่อยๆแรงกดดันที่เขาจะต้องได้รับต้องเพิ่มขึ้นแน่มันจึงทำให้เขาค่อนข้างลำบากใจเลยทีเดียว ปราณยุทธก็ใช้ไปแทบหมดแล้วหากไปต่อคงจะไม่รอดแน่แต่จะให้กลับไปมันก็ ไปลู่หลินไม่ยินยอมที่จะกลับแบบสุดๆเพราะเขาไม่อยากที่จะเหนื่อยเป็นรอบที่สอง ช่างมัน แรงกดดันแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาข้าน่าจะฟื้นพลังได้ไปลู่หลินตัดสินใจนั่งลงขัดสมาธิเพื่อฟื้นพลังในทันที โชคดีที่บันไดแต่ละขั้นของขั้นที่ 9,000 ขึ้นไปมีขนาดค่อนข้างกว้าง จึงมีพื้นที่ให้ไปลู่หลินได้มีที่สำหรับนั่งได้อย่างสบาย หลังจากลองซึมซับพลังเพื่อฟื้นฟูดูแล้วไปลู่หลินคิดว่ามันน่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงถึงจะฟื้นฟูได้เต็มที่ ตัวเขาไม่มีเวลาขนาดนั้นเพราะก่อนที่เขาจะเข้ามาในมิติเต๋าด้านนอกมันก็ช่วงเย็นแล้วอีกไม่ถึง2 ชั่วโมงเหล่าลูกศิษย์ของเขาก็ต้องมาหาเขาที่ห้องเพื่อที่จะเข้ามาในมิติเต๋าเป็นแน่ถึงตอนนั้นเขาต้องผ่านหอคอยชั้นแรกนี้ไปให้ได้ก่อนเพื่อศักดิ์ศรีของผู้เป็นเจ้าสำนัก คิดได้เช่นนั้นไปลู่หลินก็เอายาฟื้นฟูลมปราณที่ซื้อติดตัวไว้เมื่อตอนออกไปเที่ยวกับลูกศิษย์ออกมาพร้อมกับเม็ดยาเฮยฝู ก่อนจะกินมันเข้าไปพร้อมกันทั้ง2 เม็ด จากนั้นเขาก็เริ่มซึมซับพลังเพื่อฟื้นฟูพลังของตนเองอีกครั้ง คราวนี้อัตราการฟื้นฟูรวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่า มันทำให้ความรู้สึกที่ร้อนรนก่อนหน้านี้ของเขาทุเลาลงไปพอสมควร ผ่านไปราวครึ่งชั่วโมงไปลู่หลินก็ลืมตาขึ้นพร้อมกับพลังที่เต็มเปี่ยม ใช้ได้เลยไปลู่หลินลุกขึ้นยืนบิดขี้เกียจ แต่ข้าควรจะต้องสั่งห้ามไม่ให้พวกศิษย์ใช้ยาในระหว่างทดสอบดีกว่าไหมนะไม่งั้นเจ้าพวกนั้นคงจะกินยาแทนข้าวแน่เพื่อจะผ่านการทดสอบนี้ เอาละมาต่อรอบสองกัน ไปลู่หลินไม่คิดจะเสียเวลาอีกเขาเริ่มก้าวเดินอีกครั้ง และมันเป็นไปตามคาดแรงกดดันค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ไปลู่หลินก้าวเดินไปยังขั้นต่อไป ตอนแรกเขาก็ค่อยๆก้าวไปช้าๆหลังจากผ่านไป10 กว่าขั้นเขาก็เริ่มเปลี่ยนจากการเดินเป็นการวิ่ง เขาวิ่งไปเรื่อยๆพร้อมกับแรงกดดันที่มากขึ้น หลังจากขึ้นไปถึงขั้นที่ 9,500 เขาก็เอายาฟื้นฟูปราณกับเม็ดยาเฮยฟูออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาแค่กินมันลงไปไม่ได้ทำการนั่งลงฟื้นฟู เขายังคงวิ่งต่อไปอีกทั้งอย่างนั้นและมันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้หลังจากเขาปีนบันไดขึ้นไปเรื่อยๆเขายังคงกินยาทั้งสองชนิดนี้อีกนับ10 ชุด เขาเล่นกินยาทั้งสองประเภทเป็นดังขนมที่หาซื้อได้ทั่วไปหากใครมาเห็นเข้าว่าไปลู่หลินใช้ยาสิ้นเปลืองแบบนี้คงได้กระอักเลือดตายเป็นแน่ ในที่สุดข้าก็มาถึงไปลู่หลินพยายามก้าวเท้าขึ้นไปยังบันไดขั้นสุดท้ายพร้อมกับร่างกายที่โชกไปด้วยเหงื่อ ทันทีที่ขาของเขาแตะที่พื้นด้านบนสุดแรงกดดันที่เขาได้รับก็หายไปเขาเดินโซเซอยู่ 2-3 ก้าวก่อนจะล้มตัวลงนอนไปกับพื้น จากนั้นเขาก็หยิบยาออกมาอีกชุดแล้วส่งเข้าปากไป แฮกแฮกไปลู่หลินนอนหอบหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อย นั่นคือทางไปชั้นสองสินะ ไปลู่หลินตะแคงหน้าไปมองซุ้มประตูหินที่มีม่านพลังสีเหลืองอ่อนส่องแสงแวววาวตั้งอยู่ไม่ไกล เอาละแวะไปดูชั้นสองก่อนแล้วค่อยกลับ ไปลู่หลินดันตัวลุกขึ้นอย่างอ่อนแรงแล้วมุ่งหน้าไปที่ประตู จากนั้นเขาก็เดินผ่านมันเข้าไปอย่างไม่ลังเล ระบบเจ้าสำนักต่างมิติเป็นผลงานที่ช่องนิยายมือใหม่หัดแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และทางเราจะยินดีเป็นอย่างมากหากท่านแสดงความคิดเห็นกดถูกใจและกดติดตามให้กับเราช่องนิยายมือใหม่